There ain't a cloud in sight.
เย้
โอเคค่ะร้อยแปดยกล้อวันนี้เปาต้องนะจ๊ะ
ค่ะเอาละค่ะนะแน่นอนนะคะมาย้ำให้อีกทีหลายๆคนเนี่ยอยากจะให้เราย้ำบ่อยๆว่า
อืม ใช่
เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามาได้นะคะพิมพ์แปดนะคะตามด้วยข้อความก็ได้ไม่ตามก็ได้ขี้เกียจพิมพ์ก็ส่งมาเลย
จ้า เออแปดแปดส่งมาหลายหลายรอบ
สี่แปด ส่งมาที่เบอร์
สี่เจ็ดสี่เจ็ดพันสี่เจ็ดสี่เจ็ดพันค่ะลุ้นรับแบล็คเบอรี่นะคะรุ่นเคิร์ฟเก้าสามศูนย์ศูนย์วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
อ่า ค่ะ
แล้วก็รอลุ้นกันว่าหลังจากบีบีแล้วเราจะมีอะไรมาให้ร่วมลุ้นร่วมสนุกกันอีก
ถูกต้องนะคะโอ้ยหนึ่งท่านเท่านั้นที่จะได้รับโทรศัพท์เครื่องนี้ไปนะคะอย่าง
ใช่แล้ว
อย่าลืมอย่าลืมเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใครได้เครื่องนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะแถมพินพินในที่จะเล่นกับบีบีเครื่องนี้นะคะทุกๆคนที่มีในนี้ให้หมดเลยนะคะ
เลิศเลิศอ่ะ
ก็ส่งให้แล้วก็ไว้มาแชทคุยกัน
ต้องพูดแล้วต้องทำให้ได้ถ้าทำไม่ได้มีด่านะจ๊ะ
จ้า
น้องๆเขาจะด่าเอานะจ๊ะน้อง
เออเดี๋ยวแปะพินไปให้เลยเดี๋ยวพินเยเซอร์อย่างเงี้ยนะคะส่งไปให้ก่อนเลย
อ่า นี่เดี๋ยวอ่าน เอส เอ็ม เอส นิดนึง
ได้เลยจ้ะ
เล่นบีบีทุกวันเล่นไปดูช่องแปดไปสนุกจริง
ว้าว
ขอบคุณค่ะแต่เราแต่เราแต่เราไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าน้องสนุกกับการเล่นบีบีหรือสนุกกับการดูพี่
ขอบคุณมากนะคะ
พอเล่นด้วยแล้วก็ดูด้วย
ดูด้วยมีตั้งใจดูไหมตั้งใจดูกันก่อนนิดนึงเดี๋ยวจบแล้วค่อยเล่นเนาะเออนะจ๊ะอ่ะค่ะ
เออ เอออะไรอย่างนี้นะจ๊ะ เออ
ตอนอีกอันนึงอ่านออกไหม
จริงค่ะพอว่างก็ช่องแปดเลยถ้าวันไหนไม่เรียนก็คิดถึงช่องแปดก่อนเลย
เย้ นอกจากช่องแปดของเราแล้วจากรายการร้อยแปดยกล้อร้อยแปดส่งเครื่องก็ยังมีหนังสนุกสนุกหนังดีๆละครสนุกสนุกให้ดูด้วยไงเยอะแยะมากมาย
เยอะมากอืมเดี๋ยววันนี้นะคะน้องอะไรนะโจซี่อะไรไม่รู้ที่เข้ามาแอดเป็นเพื่อนของพี่เปานะคะในเฟซถามมาบอกว่าละละครของช่องแปดจะออกวันไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวถามพี่ๆให้เดี๋ยวช่วงหน้ามาบอกนะจ๊ะถ้าหนูนั่งอยู่หน้าจอนะ
อ่า ใช่
พวกอะไรนะคุณพ่อจอมสาจอมเหี้ยวจอมอะไรอะไรมันเออนั่นแหละเดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้
เอ อ เคยรถขาวเข้าตารถขิงอะไรอย่างนี้ออกเมื่อไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง
เอ อ ผมรักผมรักลูกสาวเจ้าพ่ออะไรเงี้ย
เออนะคะอัปเดตแน่นอนนะจ๊ะ
นะเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังนะจ๊ะ
เอาละค่ะมาถึงช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกบอกกันไปแล้วว่า ข่าวเรายังไม่หมดแค่นี้ไง
ยังไม่หมด
เออ
แล้วก็เมื่อกี้ที่เราจับลิเดีย
อืม
ไปเต้นคู่กับนาวินทรานาวินทราตอนนี้นาวินต้าข่าวกับพลอยไปแล้ว
นาวินด้า เออ พลอย
มาลิเดียบ้าง
จ้ะ
ลิเดียออกมาแก้ข่าวค่ะผู้ชมว่าแก้ข่าวเรื่องที่มีคนบอกว่าเธอเนี่ยเป็นแมวเก้าชีวิต
อืมแต่หน้าเขาเหมือนแมวจริงๆนะ
เดี๋ยวดัง จริงเหรอ
หน้ามันดูเหมือนแมวอ่ะ
โอ้ยจมูกสวยนะ
เนาะ เป๊ะอะ เป๊ะหมดอ่ะ
จมูกสวยนะเดี๋ยวดังเดี๋ยวหายบอกเป็นเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะจ้าเขาแก้ข่าวว่าตอนนี้งานเยอะก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวหายหายอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าจะเป็นแมวเก้าชีวิต
เออ เออ อืม
อะไรทั้งสิ้น
หน้าเล็กกระจี๊ดนึงอ่ะ
อุ้ยแต่ผิวเขางามมากนะเธอฉันเคยเห็นผิวงามมากตอนที่เขาออกชุดแรกๆแล้วเขาแบบว่าใส่ชุดแบบโชว์เอวนะ
ผิวขาวมาก ใช่ค่ะ อืม
เอวโคตรสะโพกผายกลมพุง
ก็อ๋อเข้าใจละคือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เหมือนแบบออกงานเพลงมาปุ๊บก็ดังพอดังเสร็จปุ๊บก็เงียบเงียบเสร็จมามีละครละครก็ดังที่เล่นกับคุณพลอย
อ่า ใช่
ก็ดังดังเป็นพลุแตกเลยแล้วช่วงนี้ก็เงียบ
เออ
เออเขาก็เลยบอกว่าเขายังมีงานเยอะอยู่ใช่ปะ
เขามีงานเยอะไงก็เลยไม่ได้มาออกข่าวออกโน่นออกนี่แต่ดังดังยาวสุดก็คือตอนเป็นข่าวกับหมอกฤษ
อยากรู้ อ๋อ <laughs> เยอะสุดฟันธงไว้ท้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะอยากรู้จังเลยมีเสียงสัมภาษณ์ให้ให้ดูบ้าง
อันนั้นดังยาว เอออันนั้นดังยาว มีมีเสียงสัมภาษณ์ดีด้วยนะจ๊ะกับเรื่องนี้ว่าแมวเก้าชีวิตที่บอกว่าดังๆหายหายเนี่ยเธอคิดยังไงกับข่าวนี้ไปฟังลิเดียจ้ะ
เออ จ้ะ
จริงๆเราก็ไม่ได้หายไปไหน มันอาจจะเป็นช่วงที่แบบมีข่าวแรงๆบ้าง แล้วก็มีข่าวเรื่องงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรื่องงานมันก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะโดนกลบด้วยข่าวแบบไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะหลังจากที่แบบว่าเคยโดนมรสุมข่าวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้รู้สึกว่าดูเงียบลงสบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
สบายใจขึ้นเยอะมาก <laughs> ค่ะ ก็รู้สึกว่าเออเราไม่ต้องเป็นข่าวไม่ดีแบบหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ตลอดนี่เราก็รู้สึกว่าเออเราเราสบายใจเรา happy กว่าเดิม
โอ้ยอยากไปทำจมูกบ้าง
อ่า <laughs> นี่ให้ดูสัมภาษณ์เขาไม่ให้ดูหน้าเขาดู
ก็คือแบบ
จมูกจมูกนะ
ก็คือเป็นเรื่องธรรมดาของดารงดาราแหละที่ต้องออกมาแก้คงแก้ข่าวเออ่แล้วก็อยากจะให้เขาเนี่ย
ใช นะคะ
คือแก้ข่าวก็ได้เรื่องจมูกจมูกแต่ว่าพาเราไปได้ป่ะ
ระหว่างดูไอ้ข่าวว่าเขาไปทำที่ไหนอะต้องเขาไปทำที่ไหนเออ
โอ้สวยจมูกสวยนะ
นะเออก็จัดไปแล้วกันเออก็เดี๋ยวเขาก็คงมีงานออกมาให้เราได้ชมอีกเรื่อยๆละค่ะละครละครอะไรอย่างนี้นะคะก็เขาบอกว่าตอนนี้เขาก็สบายใจขึ้นเนอะไม่มีข่าวเสียหายจากที่จากที่แบบว่าตกเป็นข่าวกันหลายเรื่องเลยนาน
จมูกสวยมาก เออก็ เออ ก็สงสารเขาเหมือนกันเนาะมีข่าวทั้งแบบว่าระดับ
อืม
ในวงการดาราแล้วก็วงการอีกวงการข้ามวงการเขาก็เคยมีข่าวมาแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนึกถึงใจเขาใจเราอะถ้าเราโดนแบบนี้บ้างจะจริงไหมจริงยังไงแต่ว่าถ้าโดนคนที่แบบโอ้โหทั้งประเทศจับจ้องอยู่อะมันก็มีความสุขนะมันก็ไม่ happy อย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้อง อืม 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 ถูกต้องนะคะอ่ะตอนนี้ก็โฟกัสที่ผลงานเขาแล้วกัน
อืม จ้ะ
อ่ะว่ากันต่อเลยดีกว่านะคะ เมื่อกี้เปาพูดว่าเรื่องแบบนาวินต้าเต้นคู่กับลีเดียเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วเขาบอกว่านาวินต้าก็ไปกับผู้กับพลอยแล้วเรียบร้อย
อืม ใช่
แต่คราวนี้มาเจอตัวนาวินต้าเราก็เลยถามว่าวางแผนไปหาครอบครัวที่เอ่อช่วงสงกรานต์ใช่ไหมเผยบอกว่าจะชวนพลอยไปด้วย
ค่ะ ว้าว
เออ ไปที่ปารีสนั่นเองค่ะ ก่อนมาสงกรานต์นะคะเนี่ยอันนี้คือเป็น pre วันสงกรานต์ละกันนะ
นี่ก่อนใช่ไหม
เออนะคะ ก็เลยบอกว่าอ๋อ <laughs> ต้าเขาก็เลยพูดออกมาว่าเนี่ยจะไปไหนดีช่วงสงกรานต์อะไรอย่างนี้เขาก็บอกว่านาวินต้าบอกว่านาวินต้าจะไปกับครอบครัวก่อน
จ้ะ อืม
แผนว่าไปหาครอบครัวไปนู่นไปนี่แล้วนี้เขาก็บอกมาว่าแต่คุณพลอยเองอ่ะเขาก็ชวนผม
อืม
ไปฝรั่งเศสกัน
ว้
เอ อ
ปารีสไปซื้อน้ำหอมน้ำหอม
ปารีสอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ แล้วก็เขาก็จะชวนไปหาครอบครัวแล้วญาติญาติส่วนพลอยก็ชวนไปปารีสนะคะ
อืม
แล้วก็พลอยเองก็จะไปทำงานด้วยก็เลยแบบว่าได้ทั้งสองอย่างเลยไงไปทำงานด้วยไปสวีทกับแฟนด้วยไปไหมอะไรอย่างนี้
อืม เออ มีความสุขมาก
อยากรู้ใช่ไหมว่าเขาไปหรือไม่ไป
อยากรู้
ไปฟังเองดีกว่า
จริงดิ
เราชอบมากนะวินต้ามาไม่บอกเชิญค่ะวินต้าค่ะ
เขามาบอกเลยเหรอ
อืม ก็คิดว่าคงจะไปไหว้ญาติผู้ใหญ่ครับ
อืม
อืมตอนแรกจริงๆไม่ได้วางแผนจะไปเที่ยวที่ไหน อยากจะไปไหว้เอ่อ คุณตาคุณยายคุณน้าน้าน้าป้าป้าจริงๆต้ามีญาติเยอะมาก แล้วก็ไม่ค่อยได้เอ่อจริงๆไม่ค่อยได้มีเวลาด้วยกัน คิดว่า เอ่อวันมะรืนนี้จะไปจะพอมันเริ่มหยุดปุ๊บเราก็จะ หาเวลาไปเยี่ยมเขาก่อน
มีพลอยไปด้วยไหมคะ
อ๋อคงคงไม่ได้ไปอะครับ
อ๋อน้อง
แต่เราไปเราไปส่วนตัวเอ่มก็คือเราไปแบบยังไงนะเราไปของของของเราเองอะไรอย่างเงี้ยฮะฮะแต่ว่าเอ่อ พาพลอยไปคงวันหลังมาก <laughs> ฮะฮะ
เพราะว่าหลายบ้านเนาะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าไปก็ดี
ครับ ฮะ
วันเดียวจะหมดไหมคะญาติเยอะขนาดนี้
เอ่ม ก็ที่บ้านนะครับเป็นเป็นครอบครัวใหญ่มากเอ่อหลานๆมีอยู่ยี่สิบ ยี่สิบสองคนแล้วก็แล้วก็มี คุณน้าคุณลุงคุณป้าเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบกว่าคนนะ
เยอะมาก
ก็ก็ก็บ้านใหญ่
ที่บอกว่าจะพาน้องพลอยไปแนะนำให้ญาติๆรู้จักที่จะเป็นเมื่อไหร่ดีคะ
นะ แล้วก็ เออ จริงๆก็เคยพาไปแล้วอะครับ
อืม
อ่า ก็แต่ก็ไม่รู้ได้ได้เจอกันทุกคนหรือเปล่าแต่สงกรานต์นี้เอิ่ม ยังไม่ได้มีแผนจะจะจะพาเขาไปไหว้ทุกๆคน แต่พลอยเขาก็จะไปเที่ยวของเขาด้วยฮะ
อ๋อไปเที่ยวกับคุณแม่
ฮะ ใช่ที่เขาจะไปปารีสอะฮะ ฮะ
ทางนี้
ใช่ เขาก็เขาก็มาชวนต้าไปด้วยจริงๆก็ไม่ได้อยากให้ ไม่รู้ก็เอ่อไม่ได้อยากคืออยากไปเงียบๆหรืออะไรเงี้ยนะแต่ว่า แต่ว่าเอ่อตัวพลอยเขาก็ไปทำงานด้วย พอเขามีโอกาสเขาก็ชวนผมไปด้วย
อ่าไปไป
คือเอ่อตัวเขาก็ไม่ค่อยว่างอะนะครับก็เอ่อเป็นโอกาสดีที่ที่จะมีเวลา เอ่อมีเวลาให้กันบ้างแต่ว่ามันก็ยังมันก็ยังทำงานอยู่ดี แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าต่างคนก็ต่างยุ่งนะตัวผมยุ่งแต่ว่ายังไม่ยุ่งเท่าพลอยอะนะครับ เอ่อผมไม่เคยเห็นใครที่เขายุ่งขนาดเนี้ย ไม่เคยเห็นจริงๆ
จ้าไปปารีส
อุ้ยนะคะ แฮร์รี่นะคะพลอยชวน
เขาไม่ได้ออกเสียงว่าปารีสนะจ๊ะปารีสนั่นคือแบบว่าบ้านๆแบบ
แฮร์ แฮร์รี่
accent ไม่ถูกต้อง
แฮร์รี่
Paris
นะแล้วก็เขาเป็นด็อกเตอร์ขนาดนี้นะคะเขาก็ต้องแบบออกสำเนียงให้ชัดเจน
แต่เปาไม่ไปปารีสเปาจะไปแพเทคค่ะ
ทำไมครับ อยู่ที่ไหนอะ
เมืองกาญก็ขอให้ได้ไปเถอะจ้าไม่ต้องไปปารีสจ้า
<laughs> อ๋อ อยู่ที่กาญจนบุรีอ่าเมื่อกี้เขาก็พูดถึงเรื่องสาวพลอยมาว่าสาวพลอยก็ชวนไปทำงานที่นู่นนะคะ
เออ
งานเขาก็เยอะเหลือเกิน คราวนี้นะคะ เห็นบอกว่าพลอยเขาจะถอนตัวออกจากละคร
ใช่เขาจะถอนตัวแต่ยังไม่ถอนใจออกจากนาวินต้า
เออ
เขาแค่อยากจะถอนตัวออกจากละครเรื่องรักออกอากาศชื่อเรื่องนะรักออกอากาศงานเยอะคิวเยอะไม่มีเวลาให้ต้าหรือเปล่าอยากจะมีเวลาส่วนตัวเยอะๆหรือเปล่าถึงได้ถอนตัวออกจากรักออกอากาศ
โอ้ จ้ะ อันนี้คือเป็นข้อสันนิษฐานใช่ป่ะ
สันนิษฐาน
เออ
นะเดี๋ยวนี้เราไปถามนาวินต้ากันว่าเเขามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ที่พลอยถอนตัวออกจากรักออกอากาศ
ละครเรื่องนี้นะคะอาเชิญต้าค่ะ
ใช่ค่ะ
รู้ว่าเขางดละครเรื่องหนึ่งแต่ว่า ผมคงพูดอะไรไม่ได้ครับคือทราบแค่นั้นเองแต่ว่า เอ่อคงเอ่อไม่ขอแสดงความเห็นแล้วกันเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องของของของผู้จัดด้วยเรื่องของตัวพลอยด้วยซึ่งผมพูดแทนใครไม่ได้แล้วก็เรื่องงานเนี่ย จริงๆผมไม่เข้าไปยุ่งเรื่องนี้อยู่แล้วครับผมก็เปิดโอกาสให้เขาเอ่อตัดสินใจแล้วก็เลือกแล้วก็รับแล้วก็ไม่รับหรืออะไรของเขาอยู่แล้วนะครับ
น้องเป็นยังไง
ไม่ไม่ยุ่งกับเรื่องนี้
น้องเป็นยังไงบ้างเออเขามีเสียใจไหม
เอ่อเท่าที่ผมทราบเขาก็เขาก็เสียดายเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับเอ่อมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาก่อนแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันคือคนทำงานก็เป็นอย่างนี้เวลาที่เวลาที่จะรับละครเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันก็มีการทาบทามพอมีการทาบทามปุ๊บเอ่อมันก็ต้องมาตกลงกันว่าเวลาได้หรือเปล่าใช่ไหมฮะพอเวลาได้หรือเปล่าต้องมาดูบทดูอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็มีบางงานที่คิดว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ดีแต่ไม่ได้ทำเยอะครับมันมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย
อื
ไม่ใช่เรื่องใหญ่เป็นเรื่องธรรมดากับการถอนตัวออกจากละครละครเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่มีเวลาพอถ้าสมมติแสดงเรื่องนั้นแล้ววิ่งกองวิ่งรอบเออ
ม ค่ะ ทำได้ไม่ดีพอ มันก็ไม่ควรจะรับนะ
ต้องก็รู้นี่ต้องก็เป็น
เออ
แสดงละครละครใช่ไหมล่ะ
แต่งคิวไม่เห็นเยอะอย่างนี้เลย
เดี๋ยวก็เยอะอยู่ช่องแปดเราคิวเยอะหมด
เออ ก็จัดมาบ้างอะไรบ้าง
เดี๋ยวผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยข้างบนเห็นความสามารถเลยเยอะ
เออ หนูร้องไห้เก่งนะคะเอ่
นี
อหนูร้าย
หนูด่าเก่งค่ะ
หนูร้ายก็ได้นะคะ
หนูได้หมดค่ะ
พอเหอะนะ อ่าเขาก็เคลียร์ไปว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกนะ คือนักข่าวไม่ต้องเล็งประเด็นว่า คือไม่รับงานเพราะว่าอยากมีเวลาส่วนตัวกับต้าหรือเปล่า มันไม่ใช่ ถ้าคิวมันเยอะขนาดนี้จะไปรับยังไงซ้อนๆกันจะไปไหวเหรอ
เออเขาฮอตอ่ะ
นะคะ ถูกต้องนะคะก็เคลียร์ชัดไป
เขาฮอตล่ะ
เมื่อกี้บอกว่า พิธีกรน่ารักมากมายนะคะนะคะ จากน้องแนนใช่ไหมเจแนนหรือเปล่าส่งมา
น้องแนนจ้ะ น้องแนน
น้องแนน
ไม่เขาคงเขาคงไม่ช่วยอะไรกันแบบนี้หรอกคือปกติเขาเจอหน้าเราสองคนหรือว่าเจอทุกคนพี่แนนเป็นคนอัธยาศัยดีมากชมทุกคนพูดดีทุกคนเออไม่จำเป็นต้องพิมพ์
เดี๋ยว ไม่ไม่ใช่ไหม อืม <laughs> เออนะคะ
เอส เอ็ม เอส มา
เออเมื่อกี้มีน้องเล่นของ บีบีเครื่องนี้ต้องเป็นของหนู
จงมา
โอ้โหนี่ไสยศาสตร์มาเองเลยนะเนี่ยอ่ะอีกสักข้อความหนึ่งช่องแปดมี
จงมา ช่องแปดมีแต่รายการดีๆสนุกทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีทุกอย่างให้เลือกสรรต้องดูช่องแปดนะจ๊ะดูทุกวันมันทุกวันจ้ะ
ถูกต้อง ค่ะก็ติดตามกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันอย่าลืมนะคะบีบีเครื่องนี้วันนี้เท่านั้นนะคะในรายการร้อยแปดทรงเครื่องนะคะจะแจกแล้วแรนดอมผู้โชคดีหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะกับ
ค่ะ
บี บี เก้าสามศูนย์ศูนย์รุ่นเคิร์ฟนั่นเองนะคะเอาไปเลยแจกให้ฟรีๆเลยทีเดียว
เอาแบบฟรีๆเลย
นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะจ๊ะกลับมาอัปเดตกันต่อนะคะมาคุยกันให้มันต่อเลยตอนช่วงหน้าจะมีนี่เลยคอนเสิร์ต Chaotic มาฝากกันด้วยนะคะว่าจะเป็นยังไงติดตามชมช่วงหน้า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใช่ค่ะ